เวนคืน ที่ดิน เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ไร่ สร้างรถไฟทางคู่สายใหม่เส้นใหม่ แม่สอดนครสวรรค์แสนล้าน อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการรถไฟของประเทศไทย รถไฟทางคู่นะครับท่านผู้ชม รฟท.กางแผนศึกษารถไฟทางคู่สายใหม่ ช่วงแม่สอด ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ วงเงิน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แสนล้าน ปูพรมเวนคืน เวนคืน เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ไร่ เร่งชง สภ.เคาะ อี ไอ เอ สองเฟส ลุ้นครม.ไฟเขียวมิถุนาหกแปด เปิดประมูลตุลาคม หกแปด ถึงมิถุนายน หกเก้า นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ผลักดันโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ตามนโยบายรัฐบาลและยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งและจุดเปลี่ยนสำคัญของระบบขนส่งทางรางในประเทศไทย หนึ่งในนั้นคือโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ ช่วงแม่สอด ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ ระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท แบ่งเป็นดังนี้นะครับ ค่าก่อสร้าง หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ล้านบาท ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท และค่าจ้างที่ปรึกษาควบคุมงานก่อสร้าง สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท หากโครงการแล้วเสร็จจะช่วยเชื่อมต่อการเดินทางทั้งสามจังหวัด มีความสะดวกรวดเร็วและประหยัดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ในอนาคตได้นะครับขณะความคืบหน้าแหล่งข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ระบุว่าอยู่ระหว่างจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ เพื่อชี้แจงเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่ง เนื่องจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือคชก.มีมติให้แก้ไขรายงานเพิ่มเติม โดยแบ่งการศึกษาออกเป็นสองช่วงได้แก่ หนึ่ง ช่วงที่หนึ่ง นครสวรรค์ถึงกำแพงเพชรถึงตาก และช่วงที่สอง ช่วงตากถึงแม่สอด คาดว่าจะเสนอต่อสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.ภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ตามแผนจะเสนอต่อกระทรวงคมนาคม สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาเห็นชอบภายในเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ หลังจากนั้นจะดำเนินการเปิดประมูลหาผู้รับจ้างภายในเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด ถึงเดือนมิถุนายน สองห้าหกเก้า และเริ่มก่อสร้างทันที คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการภายในกลางปี สองห้าเจ็ดห้า นะครับท่านผู้ชม ด้านการเวนคืนที่ดิน โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ ช่วงแม่สอด ถึงตาก ถึงกำแพงเพชร ถึงนครสวรรค์ ประมาณ เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ไร่ เขตทางกว้าง ห้าสิบ เมตร จะเสนอต่อคณะกรรมการกฤษฎีกา เพื่อขอออกพระราชฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน เวนคืนที่ดินภายในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด ถึงเดือนมิถุนายน สองห้าหกเก้า ซึ่งจะเริ่มดำเนินการสำรวจอสังหาริมทรัพย์ และจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน พร้อมขอใช้พื้นที่กรมอุทยาน กรมป่าไม้ และหน่วยงานอื่นๆ ภายในเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า ถึงเดือนธันวาคม สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับท่านผู้ชม สำหรับการก่อสร้างแบ่งออกเป็นสามสัญญา ดังนี้นะครับ สัญญาที่หนึ่ง ช่วงนครสวรรค์ถึงตาก ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร ประกอบด้วย ทางรถไฟระดับดิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตร ทางรถไฟยกระดับ ห้าจุดสี่ กิโลเมตร สะพานรถไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แห่ง สะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟหรือโอเวอร์พาส หก แห่ง ที่หยุดรถไฟ แปด แห่ง สถานีรถไฟ สิบห้า สถานี ใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ สี่ ปีหรือ สี่สิบแปด เดือน สัญญาที่สอง ช่วงตากถึงแม่ละเมา ระยะทางรวม สามสิบ สี่จุดสองศูนย์ห้า กิโลเมตร ประกอบด้วย ทางรถไฟระดับดิน ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร ทางรถไฟยกระดับ เก้าจุดห้า กิโลเมตร อุโมงค์รถไฟหนึ่งแห่ง สิบห้าจุดห้า กิโลเมตร สถานีหนึ่งสถานี ใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ หก ปีหรือ เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ สัญญาที่สาม ช่วงแม่ละเมาถึงแม่สอด ระยะทางรวม สามสิบสองจุดเก้าเก้าห้า กิโลเมตร ประกอบด้วย ทางรถไฟระดับดิน ยี่สิบสองจุดแปด กิโลเมตร ทางรถไฟยกระดับ สิบจุดสอง กิโลเมตร สะพานรถไฟรถยนต์ ข้ามทางรถไฟ โอเวอร์พาส หนึ่งแห่ง อุโมงค์รถไฟ สามแห่ง สิบสี่จุดสอง กิโลเมตร สถานี สาม สถานี ศูนย์ซ่อมบำรุง หนึ่งแห่ง ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง หก ปีหรือ เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับท่านผู้ชม แนวเส้นทางโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ ช่วงแม่สอดถึงตาก ถึงกำแพงเพชร ถึงนครสวรรค์ เป็นรถไฟทางคู่ขนาดทาง หนึ่ง เมตร มีพื้นที่ครอบคลุม สาม จังหวัดคือ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก แนวเส้นทางแบ่งออกเป็น สอง ช่วง รวมระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จำนวน ยี่สิบเก้า สถานี ประกอบไปด้วย ช่วงที่หนึ่ง นครสวรรค์ถึงกำแพงเพชร ถึงอำเภอเมืองจังหวัดตาก ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร มีจุดเริ่มต้นที่สถานีปากน้ำโพ โดยแนวเส้นทางแยกออกจากทางรถไฟเดิมของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ จำนวน ยี่สิบสี่ สถานี โดยมี สิบห้า สถานี แปด ที่หยุดรถไฟ เช่นสถานีบึงเสนาท สถานีบ้านมะเกลือ สถานีมหาโพธิ์ สถานีก้าวเลี้ยว สถานีวังแขม สถานีกำแพงเพชร สถานีตาก มีย่านกองเก็บสินค้าหรือ ซี วาย สองแห่ง ที่สถานีหนองปลิง สถานีหนองบัวใต้ ช่วงที่สอง อำเภอเมือง จังหวัดตาก ถึงอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ระยะทาง หกสิบเจ็ด กิโลเมตร มีจุดเริ่มต้นที่สถานีตาก มีสี่สถานี ได้แก่สถานีด่านแม่ละเมา สถานีแม่ปะ สถานีแม่สอด และสถานีด่านแม่สอด มีจุดสิ้นสุดโครงการที่แม่สอดนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้มีรูปแบบโครงการก่อสร้างอุโมงค์สี่แห่ง ระยะทางรวมประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ประกอบไปด้วย หนึ่ง อุโมงค์ดอยรวก ความยาว สิบห้าจุดห้า กิโลเมตร สอง อุโมงค์ด่านแม่ละเมาหนึ่ง ความยาว หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร สาม อุโมงค์ด่านแม่ละเมาสอง ความยาว ศูนย์จุดแปด กิโลเมตร และ สี่ อุโมงค์ดอยพะวอ ความยาว สิบสอง จุดกิโลเมตร มีย่านเก็บกองสินค้า ซี วาย และศูนย์ซ่อมบำรุง หนึ่งแห่ง ที่สถานีแม่สอดนะครับ ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่นะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโครงการของรถไฟประเทศไทยนะครับ รถไฟทางคู่สายเหนือช่วงแม่สอดถึงนครสวรรค์นะครับท่านผู้ชม มีระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และจะมีการเวนคืนที่ดิน เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ไร่นะครับ ท่านใดที่อยู่ช่วงนั้นนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับท่านผู้ชม วงเงินลงทุนนะครับ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม มีพื้นที่ครอบคลุมนะครับ สามจังหวัดก็คือนครสวรรค์ กำแพงเพชร และตากนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ขอให้กดติดตามให้กำลังใจกับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ ทั้งนี้ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับผม คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ